นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วรถกับข้าวแสนอร่อย10 บาทมาแล้วครับเรามาถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับตอนนี้เชิญมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยตอนนี้มีทั้งอาหารหวานอาหารคาวต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาทำสดๆใหม่ๆเพิ่งออกมาจากเตามาร้อนๆเลยนะครับพี่น้องใครกำลังหิวใครกำลังหุงข้าวแต่ไม่มีกับข้าวอยากจะได้กับข้าวที่แสนอร่อยราคาสบายกระเป๋าทุกอย่างถุงละ10
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
บาทเพียงแค่10 บาทก็ได้อร่อยกันแล้วนะพี่น้องครับมาแล้วรถกับข้าวรถกับข้าวมาแล้วถ้าไม่มาจะไปแล้วนะจะไปแล้วไปแล้วนะไปแล้วไปแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com